ที่ได้เจอแฟนๆทั่วประเทศมันก็เป็นอะไรที่ผม รอคอยวันนี้อยู่แล้ว เพราะจริงๆแล้วผมก็ชอบที่จะในความฝันอีกหนึ่งอย่างคืออยากที่จะเจอแฟนๆทั่วประเทศอะครับ คิดว่าโอกาสนี้มันคงจะมาถึงแล้ว เพราะว่าเราจะได้มีการเดินสายแล้วไปเจอแฟนๆทั่วประเทศแล้วก็เหมือนได้ไป เที่ยวทั่วประเทศด้วยครับ
จะขอพูดความในใจให้เธอได้ฟัง
เฮ้ ย ให้เหรอ
เอาเกสรออกแล้วด้วย ไม่ได้ทำเองให้แฟนคลับแกทำให้
อือหือ อันนี้
<laughs>
ให้ไหม
อันนี้เหรอ
อืม
ให้ดิ
แล้วก็ยื่นให้แล้วก็บอก congratulations สิเอาใหม่เอาใหม่
ยื่น อ๋อได้เอามาเอา เอ้ยแก
เอ้ย
ดีใจด้วย congratulations
Hey thank you ผมรักดอกไม้มาก
ทั้งที่แพ้
จริงๆแพ้ เอาไปเลย
ซึ่ง ฉันแพ้กว่าแก คือเขาอะก็เคยทั้งผ่านเรื่องดีไม่ดีอะไรทั้งหลายแหละซึ่งทุกคนในโลกนี้ ไม่มีใครที่ไม่เคยทำความ ไม่ดีหรือว่าไม่เคยมีใคร ผ่านทุกอย่างมาโดยไม่มีอุปสรรคอะ คือทุกอย่างมันก็เป็นคล้ายๆกับ มันเป็นสตอรี่ของเขาซึ่งให้บทเรียนอะไรหลายๆแบบแต่ไม่อยากให้มองว่ามันเป็นเรื่องที่ผ่านไปแล้วก็ผ่านไปอยากให้แบบ ดูแล้วก็ เราผ่านมันมาแล้วเนาะแล้วก็เริ่มต้นใหม่แล้วก็ทุกวันนี้ถือว่าเขามีกำลังใจเยอะมากเพราะฉะนั้นก็ทำสิ่งเนี้ยที่ทำแล้วดีอะ และความเชื่อความหวังทุกอย่างที่มีก็ให้ทำอย่างเงี้ยต่อไปเรื่อยๆแล้วก็คิดว่าเขาอะไปได้ไกลกว่านี้เยอะ
แค่มาเชียร์มาเป็นกำลังใจอยู่ทั้งวันก็ happy แล้ว
มึงอย่าเดี๋ยวมาคาร่ากู
เป๊กเป็นคนที่รักเพื่อนแล้วเพื่อนก็รักเขาอะไรเพราะเขาเป็นคนแบบสนุกสนานเฮฮาและวีรกรรมเยอะมาก เยอะที่สุดอะไรเงี้ยก็เลยเป็นคนตลกค่ะแบบเป็นคนตลกแล้วก็ ใครอยู่ใกล้เขาก็มีความสุขอะไรเงี้ยค่ะแต่ภายใต้ความสุขที่เขามอบให้คนอื่นอะไรเงี้ยเขาก็จริงๆเขาก็เป็นคนที่มีเรื่องให้คิดตลอดเวลาเขาเป็นคนรักในอาชีพของเขารักแฟนๆอะไรเงี้ยแล้วก็ อยากประสบความสำเร็จมาตลอดอะไรเงี้ยค่ะ
สวัสดีค่ะผลิตโชค จริงๆ จริงๆนี่คือภาษาเราเลยนะเราเวลาเจอกันก็จะผลิตอย่างนี้นะคะก็ไม่รู้ว่าจะห่อลิ้นกันไปทำไมนะคะคือดีใจมากตั้งแต่แบบว่าคือเพื่อนกลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่งกลับมายุ่งกลับมาเป็นที่รักของแฟนเพลงหลายคนอย่างเงี้ยก็จะแบบคือวันที่แบบเริ่มได้ยินกระแส ได้ยินอะไรที่แบบช็อกอะแบบตื่นมา Instagram ผลิตห้างแตกคืออะไร คืออะไรวะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็แบบไป search ดูในแฮชแท็ก คือแบบเด็กผู้หญิงหรือแบบทุกคนแบบว่า เหมือนแบบตามเป๊กตั้งแต่ลงรถขึ้นบันไดเลื่อนแบบทุกสิ่งอย่างกลายแบบว่า เฮ้ย มันกลายเป็น restart ชีวิตเป๊กอีกครั้งหนึ่งที่แบบว่า เฮ้ย มันคือโอกาสที่ดีที่เข้ามาในชีวิต แล้วก็แบบ อยากให้เป๊กได้มีโอกาสพิสูจน์ตัวเองกับแฟนเพลงว่าเป๊กเป็นคนมีความสามารถแล้วเป็นคนน่ารัก ซึ่งอันนี้แหละดาวเชื่อว่าหลายคนก็สัมผัสได้
ชอบชื่อนี้มากเลยอะผลิตห้างแตกรู้สึกดีรู้สึกแบบว่าคือเวลาที่ ความที่เราเป็นเพื่อนรักกันอะนะคะเรารู้ถึงความสามารถของเขาอะไรเงี้ยรู้ถึงความเก่งรู้ถึงความ born to be ของเขาอะไรเงี้ยเขาเป็นคนที่เป็นศิลปินโดยธรรมชาติและเป๊กก็เป็นคนที่เก่งเหนือความคาดหมายจากที่หลายๆคนเคยคิดว่าผลิตโชคก็แค่นี้แหละมั้งอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วเนี่ยด้วยความที่เราทำงานด้วยกันเป็นเพื่อนกันแล้วเราก็สนิทกันเนี่ยเขาเก่งมากเก่งจริงๆ
จริงๆเขาต้องขอบคุณเรานะเว้ย ที่เขามีวันนี้ได้อะเราสองคนเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเขานะ
เฮ้ยยังไง
ก็เขาเคยอยู่กับคุณสมัยเขาก็เคยทัวร์คอนเสิร์ตกับคุณ
อ่า
และเขาก็เคยทัวร์คอนเสิร์ตกับผมทั่วประเทศเขาก็เคยทัวร์กับผม
อืม
เราสองคนเนี่ยเป็นคนปลุกปั้นเขา ให้เขามีจุดนั้นอะมายืนจุดนี้ได้เพราะเราสองคนเนี่ยเป็นรากฐานที่ดีของเขา
อืม เอาจริงๆไหม มึงไม่ได้มีส่วนร่วมเลยในการที่มันดังขึ้นมาครั้งนี้เลย
มึงเหมือนกันนะ
เออ
มึงด้วย
ก็มึงพูดอะไรของมึงเนี่ยฮะ
ก็ฝากแฟนคลับเป๊กผลิตโชคด้วยนะครับว่าขนมเป๊กผลิตโชค10โอ๊ตป๊อป1ปูนปูน
และที่สำคัญนะครับไม่ขอบคุณไม่ได้เลยนะครับก็คือ PFC ทุกๆคนนะครับที่ ทำให้เรามีวันนี้ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับทุกคนเป็นเหมือนกำลังใจเป็นแรงเชียร์ให้ผมได้มีกำลังใจต่อสู้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ ภูมิใจแล้วก็มั่นใจทุกครั้งที่เวลาที่จะร้องเพลงนะครับ ก็ต่อไปนี้จะทำให้ดีที่สุดนะครับไม่ให้ทุกคนผิดหวังครับ
เฮ้ยเอาน่าตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่สมมุติบางทีเขาจะชอบไปเจอคนหรือบางทีพูดจาแต่เขาคือเขาอาจจะคนที่พูดอาจจะไม่ตั้งใจแต่ว่าคนที่ฟังอะเนาะบางทีมันรู้สึ
ประเด็นเราตัว
กบ้างให้เรารู้สึกว่าโอ๊ยเสียใจทำไมพูดงี้วะอะไรเงี้ยเนาะแล้วเราก็แต่ว่าทีเนี้ยมันเป็นความรู้สึกที่เวลาเราเอามาเป็นเหมือนคล้ายๆกับถ้าเราคิดก็คือเราเหมือนสปริง
อืม
ทุกวันตอนนั้นน่ะที่เราได้เที่ยวได้ทำอะไรก็คือเหมือนสปริงที่เราคอยโอเคใครพูดอะไรมาเราเก็บไว้ก่อนแล้วก็กดตัวเองเอาไว้ที่ตรงนี้ซึ่งครั้งหนึ่งถ้าเราเคยอยู่ที่ติดพื้นได้วันหนึ่งเมื่ออยู่ติดพื้นมันจะมีแรงที่ส่ง
อืม
เราได้ไกล
อืม
นึกออกไหมแต่เปรียบกับคนที่ไม่รู้เลยว่าข้างล่างมันเป็นยังไงเขาก็จะยืดอยู่อย่างนั้นอะและถึงเวลาเขาจะกลับมาอยู่ตรงเนี้ยเขารับไม่ได้แล้วไงเขาก็ยืดไปแล้วนึกออกปะมันก็จะเหี่ยว สปริงอย่างเงี้ย ไอ้ฟูแลนคณิต คุณ
เยี่ยม
อีบ้า
ก็หนึ่งเลยถ้าเกิดคุณเชื่อมั่นในตัวเองว่าคุณทำได้แล้วก็ ทำได้ดีอะครับ และมั่นใจว่า วันหนึ่งเราอยากจะไปอยู่จุดนั้นจริงๆอะนะครับก็อยากจะให้ keep going อะครับ คือมันอาจจะไม่ได้มี ปกติเราจะมี Music Festival ที่เป็น
ข้างนอก เขาใหญ่บ้าง
Big Mountain อะไรเงี้ยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่นี่จะเป็นจัดในใจกลางเมืองที่สยาม
อะไรก็ว่าไป